ปั่นจักรยานให้เร็วและแรงขึ้นได้ด้วยการพักผ่อน หลายคนอาจจะงงครับว่าพักผ่อนแล้วจะทำให้ขี่จักรยานได้เร็วขึ้นได้อย่างไรในความหมายของผมคือการที่เราทำการฝึกซ้อมจักรยานเสร็จแล้วเราควรจัดสรรเวลาสำหรับการพักผ่อนด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าหนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวันเราก็ซ้อมมันเข้าไปเลยทั้งเจ็ดวันอันนี้เป็นความคิดที่ผิดครับ เปรียบเทียบง่ายครับคุณลองไม่นอนหรืออดนอนสักสองวันแล้วจะรู้สึกอย่างไรร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันครับหากผ่านการทำงานมาอย่างหนักหน่วง เป็นธรรมชาติครับร่างกายก็ต้องการพักผ่อนเพื่อที่จะได้มีแรงทำงานในวันต่อไป บุคคลธรรมดาทั่วไปที่ทำงานทั้งวันพอเลิกงานมาแล้วก็กลับบ้านมาพักผ่อนหากเป็นนักกีฬาแล้วละก็มันจะมีอะไรมากกว่านั้นครับ การพักผ่อนนั้นเราสามารถจำแนกได้เป็นสองแบบครับ หนึ่ง การพักผ่อนโดยการออกกำลังกายเบาๆ Active Rest ยกตัวอย่างเช่นออกไปปั่นจักรยานเบาๆสัก ยี่สิบ นาที ว่ายน้ำ เดินเล่นตามสวนสาธารณะผมขอเน้นหน่อยนะครับว่าออกกำลังเบาๆโดยใช้เวลาไม่นานครับ สอง การพักผ่อนโดยการหยุดออกกำลังกายไปเลยครับ Passive Rest ยกตัวอย่างเช่นนอนดูซีรีส์เกาหลีอยู่กับบ้าน หรือจะออกไปดูหนังกับแฟนก็ไม่ว่ากันครับซึ่งการพักแบบนี้เป็นการพักจริงๆเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูกลับสู่สภาพปกติอย่างรวดเร็วซึ่งการพักผ่อนแบบนี้เหมาะสำหรับนักปั่นจักรยานที่เพิ่งฝึกซ้อมมาอย่างหนักหรือจากจบการแข่งขันรายการต่างๆครับ เมื่อคุณรู้สึกเบื่อหน่ายการขี่จักรยาน คุณควรจะพักบ้าง ผมว่าอาการแบบนี้นักปั่นจักรยานทุกคนคงเคยประสบมาแล้วนักปั่นหน้าใหม่หน้าใหม่อาจจะยังไม่ค่อยเคยได้พบกับอาการนี้เท่าไหร่เพราะว่ากำลังเห่อจักรยานคันใหม่แต่พอปั่นไปนานๆแล้วอาการดังกล่าวก็จะมาเยือนคุณเองไม่ช้าก็เร็วครับ บางคนพอเจออาการนี้แล้วถึงกับเลิกขี่จักรยานไปเลยครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอาการที่สามารถสกัดดาวรุ่งได้เลยครับ เพราะเด็กที่มีพรสวรรค์ในการปั่นจักรยานบางคนพอเจอการซ้อมแบบเข้มข้นติดติดกันโดยไม่มีการสันทนาการหรือการพักผ่อนที่เพียงพอและถูกวิธีจึงทำให้เด็กเหล่านี้รู้สึกเบื่อการขี่จักรยานเบื่อการฝึกซ้อมและผลสุดท้ายก็เลิกปั่นจักรยานไปในที่สุดและหันไปทำอย่างอื่นที่ไม่ซ้ำซากจำแจแทน